เพิ่งไปหาหมอตาค่ะ คิดถึงเลยอยากมาเล่าให้ฟังค่ะ
อย่าลืมว่าดวงตาเนี่ยเสียแล้วซ่อมให้เหมือนเดิมไม่ได้ มาดูกันหน่อยค่ะว่าคุณมีพฤติกรรมเหล่านี้ไหมพฤติกรรมแบบที่ทำลายดวงตานะคะเล่นมือถือเล่นแท็บเล็ตทั้งวันก่อนนอนก็ยังไม่วางนะคะช่วงกลางคืนนี่แหละจะเป็นช่วงที่พวกเราอ่ะสบายแล้วก็เผลอใช้สายตาใช้สกรีนนานมากเป็นพิเศษใช่ไหมคะ มองสีเขียวนะคะอยู่ในทัศนียภาพที่ผ่อนคลายสบายแบบนี้นะคะแต่ก็ไม่วายค่ะมันมีอาการค่ะยอมรับตรงๆเลยสำหรับตัวเองเป็นมาหลายปีนะคะน้ำตาไหลเยอะเวลาไป แต่งหน้าออกงานหรือแม้แต่ออกโทรทัศน์เนี่ยน้ำตาจะไหลพราก ค่ะพวกสีเหลืองสีส้มสีแดงนะคะอาหารกลุ่มนี้แล้วก็สีม่วงด้วยจะเป็นกลุ่มที่บำรุงตาดวงตาเป็นสิ่งสำคัญ สำหรับตัวเองมีประสบการณ์เลยค่ะว่าช่วงไหนที่ตาของเราเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยสบายเราก็หมดความมีชีวิตชีวาไปด้วยเวลาที่ตารู้สึกว่าสดชื่นแจ่มใสไม่มีขี้ตาเยอะไม่มีน้ำตาไหลไม่มีแสบตาคันตาวันนั้นจะมีชีวิตชีวาแล้วก็ขยันทำงานเป็นพิเศษเลยค่ะ